พร้อมกันค่ะ วันนี้กิจกรรมดีๆมีอีกไม่หยุดค่ะ เราเปิดให้บริการนะคะในช่วงเวลาที่บอกนะคะมาที่นี่สามารถเที่ยวครบจบในหนึ่งวันค่ะ และในโอกาสนี้นะคะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดด้วยความเคารพเป็นอย่างสูงเลยนะคะเรารู้สึกว่าเราภูมิใจอย่างมากเลยค่ะที่สถานที่แห่งนี้ได้ต้อนรับทุกๆท่านนะคะที่เดินทางมาถึงก่อนหน้านั้นแล้วก็คือท่าน ผู้ว่าก็ถือโอกาสเยี่ยมชมท่านผู้ว่าจะไปชมห้องน้ำก่อนเลยเหรอคะ มาถึง
พรอุมาวัฒนาประดิษฐ์ชัย จบการศึกษาปริญญาตรี มหาวิทยาลัยสามคุณพรดนัยวัฒนาประดิษฐ์ชัย จบการศึกษาปริญญาตรีกรรมประติมากรรมและภาพพิมพ์ วัตถุประสงค์ในการจังหวัดใกล้เคียง ทั่วประเทศและทั่วโลก ได้ชื่นชมเที่ยว มุ่งหวังให้หอศิลป์แกลเลอรี่กินได้กาฬสินธุ์เป็นแลน
ชาติจังหวัดกาฬสินธุ์ ท่าน ประธานชมแล้วมาเที่ยวมาชมนะครับโดยเฉพาะศิลปะที่ท่านวาดภาพต่างๆนะครับมาอยู่เป็นเมืองหลัก รัฐบาลไม่ประกาศให้เป็นเมืองหลักแต่เราจะทำให้เราเป็นเมืองผมพูดมาแต่ไหนแต่ไรว่าเรารวยวัฒนธรรมนี่รวยอันที่หนึ่งเลยครับเราวาดกับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระบรมราชินีนาถนะครับก็ถือว่าผมก็บอกว่ารวยใหญ่ๆผมจะพยายามที่เชิญชวนแล้วมาดูวัฒนธรรมของเรานะครับอีกอย่างหนึ่งเนี่ยแหละ
เอ๊ะท่านผู้ว่าคะกางเกงในสีแดงไปไหนคะเนี่ย
ถอดซัก
ขอบคุณที่เล่นมุกด้วยค่ะขอบพระคุณค่ะสุดยอดจริงๆเลยค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
เดี๋ยวเรียนเชิญเอาเรียนเชิญท่านเลขาค่ะ สุดยอดเลยค่ะออสแฟร์ของเรา
หนึ่งสองสามหนึ่งสอง สองครับ
เดี๋ยวขออนุญาตให้เป็นเรื่องถ่ายภาพก่อนสักครู่นะคะ
สามสองสามอีกภาพหนึ่งครับหนึ่งสองสาม
ขอรบกวนท่านผู้ว่าอีก และหอศิลป์แกลเลอรี่กินได้เปิดอย่างเป็นทางการแล้วนะคะและอีกหนึ่งอันก็คือเป็นรูปโอ้ปรบมือด้วยค่ะ เอาละค่ะเดี๋ยวเราจะไปชมบรรยากาศด้านในด้วยกันนะคะส่วนท่านใดที่ไพเราะและการบรรเลงพิณจากโซ่ที่เรา
วัดจบที่
เดี๋ยวเราจะให้อาจารย์ออสสุรเดชวัฒนาประดิษฐ์ชัยได้
ตัวนี้จะเป็นของผู้ชายตัวเล็กครับ ในโซนเนี้ยโซน อันนี้จะเป็นเขาเขาจะคนนี้จะส่วนใหญ่งานก็จะยากกว่านี้แต่ว่าเรา อันนี้จะเป็นทั้งหมดเลยของผู้ชายคนเล็กแล้วมีมีสเก็ตบางส่วนแล้วมีลูกนะครับ ไม่เป็นไรพี่ไก่ ตัวมาหลายๆปีแล้วเราเลือกแต่ละปีมาโชว์มาโชว์แต่ละซีรีส์จะไม่ค่อยอย่างเงี้ยอันนี้ของปีหลังๆอันนี้ก่อนหน้านี้
ว่า
ส่วนพวกนี้จะเป็นงานสเก็ตธรรมดา
ครับ
ส่วนอันนี้ อันนี้จะเป็นของภรรยา
มีนิดนึงค่ะ
รู้ผมผมอยู่ตอนผมอยู่ในใส่ศิลป์นะผมหาศิลป์ผมเขียนไม่เป็นมือผมมันแข็ง ผมก็ให้เพื่อนนะผมก็ให้มันลอกภาษาอังกฤษเอ้ยไม่ใช่ผมไม่ลอกไม่เก่งเรื่องศิลป์เรื่องวาดนี่ มันมือแข็งแข็งทื่อๆยังไงไม่รู้
อันนี้ผมติดการที่
เดี๋ยวนะครับ โอ้โหพอพอดูน้ำร้อนก็ยุบหน่อยนะครับ เดี๋ยวก็ทำอย่างนี้แหละ นานไหมครับ ได้ยังครับเนี่ย โอเคนะครับ เดี๋ยวผมปรื๊ด
นี่เอาเป็นนะด้วยเป็นนะเนี่ย
ต้องวางที่เดิมก่อน
วางที่กันก่อนอ่ะแล้วใส่อะไรบ้างคะลูก
ครับ น่าอร่อยเลยนะก๋วยเตี๋ยวหนังหมู
สูตรพิเศษของเราก๋วยเตี๋ยวที่นี่ต้องใส่
อันนี้นิดเดียวนะครับโอเคครับ
ไม่ต้องห่วงเครื่องเลยนะคะที่นี่